อ่ะเพชรพารวยสวัสดีปีใหม่สู่ผู้สุขคนกับผม มาแล้วพี่น้อง เลขมีที่มา เลขมีที่มางวดวันที่ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเก้าเด้อพี่น้องเด้อ เลขมีที่มานี่ บ่เข้าเด้อพี่น้องหลุด เลขบ่เคยหลุดก็หลุดพี่น้องเอ้ย ปีแรกของ ปีหกเก้านี่คือหลุดเลยพี่น้องเด้อ หลุดก็มีของเก่าให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมีหลักฐานของเก่าให้เบิ่ง หลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดจังไดได้ มันหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ก็บอกพี่น้องตรงๆสิล่ะ มาเบิ่งกันก่อนพี่น้องมาเบิ่งย้อนหลังกันก่อนจักสามงวด มาเบิ่งเลขมีที่มาวันงวดวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งธันวาของเพิ่นนั่นจับคู่บ่เข้าดอกแต่ว่าเลขวินของเพิ่นมันมี ห้าสองสองห้านะนี่ ห้าสองสองห้าเนาะพี่น้องเนาะ เลขวินเพิ่นเข้าอยู่แต่ว่าจับคู่บ่เข้าอันนี้ไม่เขียนเอาดอกนี่ ว่าเลขวินเพิ่นเข้า บาดนี้สิบหก สิบหกธันวาที่บาดนี้ สิบหกธันวานี่เพิ่นจับคู่กับบ่เข้าอีกงั้นบ่ล่ะพี่น้อง จับคู่กับบ่เข้าดอก แต่ว่าเลขวินเขาบัดนี้ เพราะว่าเลขวินเพิ่นก็เข้าสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ แปดเก้าห้านี่เห็นบ่อันนี้เขียนให้เบิ่งซื่อดอกพี่น้องนี่บ่เข้าดอก เขียนให้เบิ่งซื่อเว้าตรงๆบอกตรงๆซื่อล่ะอันนี้มาเขียนให้เบิ่งซื่อๆนี่ เพราะว่าเลขวินเพิ่นมันบ่เคยหลุด อันนี้คือสิบหกธันวา บัดที่นี่ สอง สองมกราหกเก้าได้บาทนี่เปลี่ยนพศใหม่ หรือว่าเลขมันบ่ออก ตรงเป้าบ่พี่น้อง หมายความว่าเลขมันเลี่ยนนะนะ ธรรมดามันก็สิออกกัน ทุกปีมันสิออกวันที่สาม สามสิบก่อนปีใหม่เนาะบัดนี้มาออกสองบัดนี้ ออกสองมกรา บ่เข้าจักตัวพี่น้องบ่มีเลย มีอยู่แล้วหก ตัวประกบมันนั่นบ่มี เห็นบ่ มันก็มาตั้งหกมันมาหกมา เลขหกตัวมันก็มาแค่ตัวเดียวนี่เห็นบ่มันบ่เข้า บาดนี้เจ็ดไปอยู่หลักร้อยพี่บาดนี้เห็นบ่นี่ เจ็ดนี่ไป เลขมันออกกัน เจ็ดศูนย์หกเห็นบ่ เจ็ดไปอยู่หลักร้อยพุ่นแน่เห็นบ่ มันบ่มีศูนย์ หลักก็บ่มีหนึ่ง พี่น้องจะว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเด้อบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ เจ็ดกับหนึ่งบ่แม่นตัวเดียวกันเด้อย่าไปว่าเด้ เดี๋ยว เอฟ ซี บางคนไปว่าไปเรียนมาแต่ไสเด้ นี่ เลขบนมันออกเจ็ดศูนย์หกเลขล่างหนึ่งหกนี่เห็นบ่ นี่ เจ็ดมันไปอยู่หลักร้อยนี่ หกนี่มาหลักหน่วยมัดนี่ มันบ่มีหนึ่งแล้วก็บ่มีศูนย์ เลขบ่เข้าพี่น้อง ลด อ่ะมาเบิ่งกันมาแก้มือกันพี่น้อง หลุดก็คือหลุดนั่นแหละ เอาไหม ธรรมดาเลขมันก็มีเขาไม่หลุดหมดแล้วนะ ทุกอาจารย์ทุกสำนักก็ได้ สิบเจ็ด ออกสิบหกนี่ออกก่อนวันคู่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแม่นบ่ออกก่อนนี่เป็นเลขกันแท้ละสิบหก ถ้าแม่นบ่ออกก่อน สิบหกบัดออกก่อนซะเนาะพี่น้อง โอ้ยเขียนนั่นฝนเนาะพี่น้อง วิ่ง เขียนติดขีดข้องติดกันพอดวิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างนะพี่น้องเด้อ เอาติดกันก็ยังดอกเบาอยู่ บนล่างนะ หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เบิ้งบาทนี้เลขกัน เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้เลขวิน มาเบิ่งเพิ่นที่จับ ถือว่าวิ่งบนล่าง สี่นะพี่น้อง สี่กับเจ็ด เพิ่นจับสี่กับเจ็ดได้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มาน้ำกันได้พร้อมถ้าพี่น้องมัก สี่กับเจ็ดเพิ่นก็มาเน้นเจ็ดนี่ล่ะ เป็นเน้นเจ็ดได้อพี่น้องเด้อ สี่หก สี่หนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง เลขวิน ส่วนตัวเน้น สีเดียวกัน อ๋ออันนี้ตัวเน้นได้พี่น้องได้ ตัวเน้น ติดสี่นี่ตัวร่อง สิบเจ็ดมกรา หกเก้า เลขมีที่มาเลขวิ่งของเพิ่นนี่คือ หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปดวินมักตัวใดวินเอา วิ่งบนล่างเพิ่นให้สี่กับเจ็ดเพิ่นเน้นเจ็ดล่องสี่ ส่วนหลักสี่นี่เป็นตัวร่อง สี่หก สี่หนึ่ง สีแหล่ๆนี่คือตัวเน้น เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่ง อย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อพี่น้อง คือมีแต่เลขขีกเลยพี่น้องอันนี้ เจ็ดก็ขีกห้าก็ขีก อันหนึ่งก็ขีก เอา พี่น้องมักชอบอะไรหาลอตเตอรี่กันบ่มักเข้ากับพานเนาะพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง นั่นเลขวิ่นของเพิ่นจับเอาวิ่นเอา ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมเอามันๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม